พระพุทธองค์อยู่ดีๆทาไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะอานทน์เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมี8ประการคือ 1. ลมกําเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระคันสี 4. พระโพธิสัตว์ประสูติห พระพุทธเจ้าตรัสรู้6พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมมาจากกับปวัตนาสูตร7พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร8พระพุทธเจ้าปรินิพพานบัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้วต่อแต่นี้ไปอีกสามเดือนเราจกปรินิพพานด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น